สรุปผลการดำเนินงาน กศน.อำเภอย่านตาขาว ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภอย่านตาขาว นำโดยนางสาวมลิตา เหลียน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอย่านตาขาว จัดโครงการติวเข้มความรู้วิชาการ ให้กับนักศึกษากศน.อำเภอย่านตาขาว เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ คะแนน เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สวนพฤกษศาสตร์ทุ่งค่าย ตำบลทุ่งค่าย อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการกศน.อำเภอย่านตาขาว มอบหมายให้นางอรทัยคงศิลป์ ครูชำนาญการพิเศษ นายจักรพลบัวมาศ ครูผู้ช่วย และนางสาวกมลวรรณหลานวงศ์ ครูผู้สอนคนพิการ เข้าร่วมประชุมชี้แจงการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง วันที่ สองถึงสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการกศน.อำเภอย่านตาขาว มอบหมายให้นางอรทัยคงศิลป์ ข้าราชการครู นายจักรพลบัวมาศ ครูผู้ช่วย เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ บรรณาธิการข้อสอบปลายภาค ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมีนางสาวพนิดาพุ่มขำ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษเป็นผู้บรรยาย ณ โรงแรมอีโคอิน อำเภอเมืองจังหวัดตรัง วันศุกร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการกศน.อำเภอย่านตาขาว มอบหมายให้นางรัตนาสิงห์อิน ครูกศน.ตำบลโพรงจระเข้ นางสาวกมลวรรณหลานวงศ์ ครูผู้สอนคนพิการ เข้าร่วมประชุมรับฟังความคิดเห็น กรอบแนวทางการประกันคุณภาพภายนอก ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมเรือรัศดา ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมือง จังหวัดตรัง วันอาทิตย์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางนภาจิโรภาส ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง นางสาวพนิดาพุ่มขำ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ และบุคลากรกลุ่มงานการศึกษานอกระบบ ลงพื้นที่สนามสอบกศน.อำเภอย่านตาขาว นิเทศติดตามการดำเนินงานการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ณ สนามสอบโรงเรียนย่านตาขาวราชธนูปถัมภ์ อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการกศน.อำเภอย่านตาขาว มอบหมายให้ครู เข้าร่วมประชุมติดตาม และขยายผลตามโครงการการปลูกฝังจิตสำนึกรักสามัคคี และส่งเสริมความปรองดอง สมานฉันท์จังหวัดตรัง ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบซูม ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง วันอังคารที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้ หกสิบหก ผู้อำนวยการกศน.อำเภอย่านตาขาว มอบหมายให้นางรัตนาสิงห์อินทร์ ครูกศน.ตำบลโพรงจระเข้ เป็นวิทยากรให้ความรู้ การมีส่วนร่วมทางการเมือง โครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย ตำบล สสปชต กิจกรรมอบรมเสริมสร้างความรู้ประชาธิปไตยระดับตำบล โดยมีนางนภาจิโรภาส ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดตรัง ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดตรัง ณ ห้องประชุม โรงเรียนเทศบาลหนึ่งสังขวิทย์ อำเภอเมือง จังหวัดตรัง เก้าถึงสิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก บรรณารักษ์ เจ้าหน้าที่ห้องสมุดประชาชน สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ศึกษาดูงานตามโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการปฏิบัติงาน ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดพังงา และห้องสมุดประชาชนสี่มุมเมืองจังหวัดภูเก็ต เก้าถึงสิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการกศน.อำเภอย่านตาขาว มอบหมายให้นายจักรพลบัวมาศ ครูผู้ช่วย พร้อมด้วยครูกศน.ตำบล เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาระบบห้องเรียนเสมือน ตรังเลิร์นนิ่ง สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภอย่านตาขาว ดำเนินการประเมินเทียบระดับ มิติความรู้ความคิด ณ สนามสอบโรงเรียนอัมพวันวิทยา สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภอย่านตาขาว นำโดยผู้อำนวยการกศน.อำเภอย่านตาขาว จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการศึกษาดูงานเพื่อการพัฒนาสังคมและชุมชนที่ยั่งยืน ณ แหล่งเรียนรู้ในอำเภอทุ่งหว้า จังหวัดสตูล ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการกศน.อำเภอย่านตาขาว มอบหมายให้นายจักรพลบัวมาศ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการตรวจกระดาษคำตอบ การประเมินเทียบระดับการศึกษา ณ สถาบันภาคใต้ อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก บรรณารักษ์ จัดกิจกรรมการแข่งขันการตอบคำถาม จากสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยมีนักศึกษากศน.อำเภอย่านตาขาว เข้าร่วมกิจกรรม ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง อาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก บรรณารักษ์ และครูกศน.ตำบลทุ่งกระบือ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้สำหรับชาวตลาด ณ ตลาดนัดนานิน หมู่ที่หนึ่ง ตำบลทุ่งกระบือ อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง ติดตามได้ที่ เฟซบุ๊ก กศน.อำเภอย่านตาขาว ขอบคุณค่ะ